รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม ผ้าเบรกเบนดิก เป็นทุกอย่างเพื่อทุกโมเมนต์ New MG ES Comfortable สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ฮอนด้า
สวัสดีค่ะ พวกเราสองคนนะคะ เหมือนเดิมเลยในรายการ
Motor Running ค่ะ ก็จะเจอหน้าเราสองคนแบบนี้ทุกคืนวันศุกร์ค่ะ ตั้งแต่เวลา4 ทุ่มเป็นต้นไปค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้วก็ช่วงแรกของรายการนะคะ ก็คือช่วง Tech Time นั่นเอง วันนี้นะคะก็ยังคงมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีในยานยนต์นั่นเองนะคะ วันนี้จะเอาอะไรมาฝากบ้างนั้น ไปติดตามชมพร้อมกันได้เลยค่ะ Fisker Ronin สปอร์ตไฟฟ้ารุ่นแรก flagship ของแบรนด์ Fisker หลังจากจัดแสดงเป็นครั้งแรกไปในงาน Fisker Product Vision Day 2023 ที่ฮันติงตันบีชแคลิฟอร์เนีย Fisker ก็ปล่อยภาพและก็ข้อมูลรถสปอร์ตพลังงานไฟฟ้ารุ่น flagship อย่าง Fisker Ronin ออกมาให้ได้ชมกัน ตัวรถจะเริ่มผลิตแบบจำกัดจำนวนภายในปี 2025 ตามข่าวนั้นระบุว่าชื่อรุ่นรถได้แรงบันดาลใจมาจากฉากไล่ล่าในภาพยนตร์ปี 1998 เรื่อง Ronin ซึ่งมีโรเบิร์ต เนอร์ติโลขับเปอโย 406 ตามล่า BMW M5 ของนาตาชา แม็กเอลโฮน Fisker เริ่มปล่อยภาพข่าวการพัฒนารถรุ่นนี้ภายใต้ชื่อโปรเจกต์ Ronin ราวๆเดือนพฤษภาคม 2022 โดยนับเป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าแบบแบตเตอรี่รุ่นที่ 3 ต่อจาก Fisker Ocean รุ่นรถรุ่นแรกภายใต้บริษัทใหม่ของเฮนริก ฟิสเคอร์ในนาม Fisker และรถรุ่นที่ 2 Fisker Pear ซึ่งตามกรอบเวลาก็จะเริ่มผลิตในช่วงปี 2024 สำหรับ Ronin นะคะ ก็ตัวรถนับเป็นรถสปอร์ต 4 ประตูตัวถังสไตล์คูเป้ หลังคาแข็งเปิดประทุน ประตูหน้าเปิดแบบ Butterfly Door ประตูบานเล็กคู่หลังเปิดแบบ Suicide Door เหมือนกับ Mazda RX-8 แต่ว่าน่าจะใช้งานจริงสะดวกกว่าเนื่องจาก Ronin นั้นเป็นรถเปิดประทุน Fisker ให้คำจำกัดความของรถรุ่นนี้เอาไว้ว่า Super GT Convertible หมายถึงการผสมผสานความเป็นรถสปอร์ตซีดาน รถแกรนด์ทัวเรอร์ และก็รถเปิดประทุนเข้าไว้ด้วยกัน อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญก็คือโรนินจะรับหน้าที่เป็นรถ halo car ก็คือรถที่ออกแบบแล้วก็ผลิตขึ้นเพื่อเป็นตัวแทนภาพลักษณ์ของบริษัทของแบรนด์ Fisker ยุคใหม่อีกด้วยเฮนริก ฟิสเคอร์ประธานและก็ CEO ของ Fisker ให้ความเห็นว่าเป้าหมายของการพัฒนาโรนินก็คือการผลิตรถ Grand Touring แบบคลาสสิกที่ได้รับการปรับปรุงขึ้นเพื่อศตวรรษที่ 21 และก็มีงานวิศวกรรมที่รองรับลูกค้าที่ต้องการขับรถจากลอสแองเจลิสไปยังหุบเขานาปาด้วยการชาร์จแบตเตอรี่เพียงครั้งเดียว หรือวิ่งบนออโตบาร์โดยใช้ความเร็วสูงคงที่ได้ยาวๆ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องความจุของแบตเตอรี่ ข้อมูลทางเทคนิคเบื้องต้นค่ะ โรนินพัฒนาขึ้นบนแชสซีอลูมิเนียม space frame ระบบขับเคลื่อนใช้มอเตอร์ไฟฟ้า 3 ตัว หมุนล้อแบบ All Wheel Drive กำลังสูงสุดผลิตได้มากกว่า 1,000 แรงม้า อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณ 2 วินาที ความเร็วสูงสุดราวๆ 275 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเตอรี่แพ็คก็ยังไม่ระบุชนิดและก็ความจุ แต่ว่าตั้งเป้าให้วิ่งทำระยะทางได้ประมาณ 960 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ห้องโดยสารยังไม่มีรายละเอียดมากนัก จากภาพเราก็จะเห็นพวงมาลัยทรงโยกตามสมัยนิยม แผงแดชบอร์ดแบบเรืองแสงตลอดแนว จอแสดงผลแบบ Infotainment ทรงแท็บเล็ต จัดวางในแนวตั้งขนาด 17.1 นิ้ว และก็cockpit แบบแยกส่วนระหว่างผู้ขับและผู้โดยสาร เบื้องต้น Fisker จะเริ่มเดินสายการผลิตโรนินในช่วงครึ่งหลังของปี 2025 จำนวนการผลิตจำกัดเอาไว้ที่ 999 คัน ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับช่วง Tech Time ช่วงแรกนั่นเองนะคะ ใครชื่นชอบเทคโนโลยีนะคะ ติดตามได้เลยทุกช่วงต้นรายการ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ต้องไปพักชมโฆษณาก่อนสักครู่แล้วเดี๋ยวมาพบกับเราต่อในช่วงหน้าค่ะ
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม BMW สุนทรียภาพแห่งการขับขี่ เป็นทุกอย่างเพื่อทุกโมเมนต์ New MG ES Comfortable สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Honda
ค่ะก็มาอยู่กับเราต่อนะคะในช่วงของทริปไดค่ะทริปไดสัปดาห์นี้ก็ยังคงอยู่กับพี่แหม่มเช่นเคยค่ะแต่ว่าสัปดาห์นี้พี่แหม่มจะพาไปที่ไหนนั้นนะคะไปติดตามชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
โอเคเลยค่ะสำหรับคนที่ติดตามมาถึงช่วงของทิปได้วันนี้พามาสัมผัสกับงานนี้เลยค่ะ Big Motor Sale 2023 ค่ะ บอกได้เลยว่าเขาบอกว่า จบที่นี่ได้เลย อยากได้รถจบที่งานเดียวเลย แน่นอนเลยค่ะ ใครอยากดูใครอยากชมมาเลยค่ะ จนถึงวันที่ 3 กันยายนนี้นะ ที่ไบเทคบางนานะคะ ลุยที่แน่คันนี้ น่าจะเป็นของเรานะ เดี๋ยวจะไปซื้อบัตรเข้าให้เยอะๆเลย
สวัสดีครับ อยากเล่าให้ฟังนะครับว่างานวันนี้ของ Big Motor Sale ประจำปี 2566 เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะเรียนให้ทราบว่าผมเองเนี่ยเป็นผู้ทำนิตยสาร ชุดหนึ่งนะครับ คือยานยนต์ นักเลงรถ นักเลงมอเตอร์ไซค์และก็กระบะนะครับ งาน Big Motor Sale เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะพยายามจะสร้างขึ้นมาให้มีคนเข้ามาชมมากๆ มาใช้จ่ายมากๆ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะส่งเสริมให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยโตขึ้นนะครับ งานนี้ในปีนี้เนี่ยถือว่าครบ 10 ปี ของ Big Motor Sale นะครับ แล้วก็เตรียมงานเนี่ยมาพร้อมเสร็จนะครับ คาดว่าช่วง 10 วันการแสดงตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ 3 กันยายนเนี่ย จะนั่นจะทำให้ยอดขายของรถยนต์และก็มอเตอร์ไซค์เนี่ย ได้เห็นกันว่าขายได้มากนะครับ ก็ใคร่ขอเชิญผู้ที่ สนใจจะซื้อรถชมรถนะครับ มาในงาน Big Motor Sale ประจำปีนี้ครับ 2566 นะครับ รับรองท่านจะไม่ผิดหวังครับ ขอบพระคุณนะครับ
ครับ Mazda Sale ประเทศไทยนะครับ วันนี้เปิดตัว New Mazda CX-3 ใหม่นะครับ เป็นรถ crossover SUV อเนกประสงค์รุ่นเริ่มต้นนะครับ ภายใต้ตระกูลCX Series ของ Mazda นะครับจุดเด่นของ CX-3 คือเป็นรถ crossover SUV รุ่นเริ่มต้นนะครับที่เป็นเจ้าของได้ง่ายนะครับ กับราคาเริ่มต้นเพียง 770,000 บาทนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับคอนเซปต์ Never Settle for Less นะครับจับกลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับที่มองหารถ SUV คันแรกนะครับCX-3 ใหม่ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ Skyactiv นะครับ 2.0 ลิตรนะครับที่ให้กำลังสูงสุดถึง 156 แรงม้านะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันถึง 16.4 กิโลเมตรต่อลิตร มาพร้อมกับเทคโนโลยี Mazda Connect นะครับที่เชื่อมต่อโลกออนไลน์เข้าสู่ในตัวรถนะครับทำให้ทุกท่านได้ เพลิดเพลินกับ Mazda Connect นะครับในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของสมรรถนะระบบการควบคุมสมรรถนะการขับขี่อัจฉริยะนะครับ G-Vectoring Control นะครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ Mazda ที่ช่วยควบคุมให้การขับขี่เป็นไปได้อย่างแม่นยำและก็สมดุลนะครับนอกจากนั้นนะครับครั้งนี้ Mazda CX-3 ใหม่เนี่ยยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี iActive Sense แบบเต็มรูปแบบนะครับตัวไฮไลท์ของมันคือตัวระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ MRCC แบบ Stop and Go นะครับก็อยากเรียนเชิญผู้ที่สนใจนะครับเข้าชม Mazda CX-3 ใหม่ได้ที่งาน Big Motor Sale ปี 2023 ปีนี้นะครับแล้วก็ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับสำหรับผู้ที่มีความสนใจจะเลือกซื้อ Mazda CX-3 รุ่นใหม่นี้นะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับในช่วงเปิดตัวเท่านั้นนะครับกับดอกเบี้ยพิเศษ 1.79% นะครับแล้วก็ฟรีประกันภัยชั้น1นะครับ Mazda Premium Insurance นะครับก็เรียนเชิญผู้ที่สนใจนะครับ สัมผัส Mazda CX-3 ใหม่ได้นะครับที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมโอมชัยพลโยธานะครับ ก็สังกัดทีมมิตซูบิชิแรลลี่อาร์นะครับ ก็หลังจากที่จบการแข่งขันมาก็ผลงานเป็นที่น่าพอใจนะครับ ก็เราคว้าอันดับ 3 ประเภทบุคคล แล้วก็ได้อันดับ 1 ประเภททีมมานะครับ ก็ในการแข่งก็เจออุปสรรค เยอะมากๆนะครับ ในปีนี้เส้นทางก็โหดและหินเยอะมากๆ แต่เราก็ผ่านมันมาได้ครับ
สำหรับการแข่งขันครั้งนี้นะครับก็จริงๆเรามีเวลาเตรียมทีมนะครับประมาณ 1 เดือนนะครับเนื่องจากว่าเป็น All New Triton นะครับเปิดตัวเมื่อ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ การทำรถแข่งเนี่ยไม่ได้ไปทำที่ไหนเลยนะครับ เก็บตัวเงียบนะครับภายในระยะ 1 เดือนนะครับเราก็ ทดสอบอยู่ประมาณสัก 3 วันนะครับเส้นทางก็เป็นเส้นทางเดิมๆนะครับก็มีลูกรังมีหลุมมีโคลนนะครับเก็บข้อมูลเพื่อนะครับนำมาใส่ในรถคันใหม่นะครับซึ่งในรถคันใหม่เนี่ยก่อนการแข่งขันเนี่ย วิ่งลงลูกรังไม่เกิน 20 กิโลเมตรนะครับหลังจากนั้นเราก็เก็บข้อมูลต่างๆที่ได้เคยทดสอบมาแล้วก็มาป้อนใส่ข้อมูล ในรถคันใหม่นะครับแล้วก็เริ่มการแข่งขันเลยนะครับในปีนี้ครับจะเป็นอย่างนี้ครับ เส้นทางการแข่งขันนะครับก็มีหลายรูปแบบนะครับก็ มีทั้งแบบช้าสุดๆเลยก็อย่างที่ผมว่ามีหินเยอะนะครับเราต้องผ่านภูเขาหินข้ามเขานะครับรวมทั้ง สภาพเส้นทางที่เป็นร่องน้ำนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้ฝนตกแล้วก็มีบางช่วงในประเทศ ลาวนะครับก็เป็นเหมือนคลองเลยนะครับวิ่งอยู่ในคลองนะครับ ความเร็วต่ำสุดนะครับของรถเนี่ยก็ 10 กิโลเมตรคานไปก็ยังมีนะครับจนความเร็วสูงสุด 170 กิโลเมตรในประเทศลาว ซึ่งเป็นระยะทางตรงๆประมาณสัก 4-5 กิโลตรงนั้นก็ใช้ความเร็วสูงสุดได้ 170 นะครับสำหรับตัว Titan All New ตัวนี้นะครับ
ครับอย่างในทางโคลนนะครับ ก็รถเราก็จะมีระบบตัวล็อกเฟืองหน้าด้วยนะครับทำให้ control ได้ง่ายกว่าเดิมนะครับ ก็ทำให้เลี้ยวแบบ คือปกติแล้วเลี้ยวแล้วมันจะกว้างครับ แต่ว่าถ้าเกิดใช้ระบบตัวนี้แล้วมันจะเลี้ยวแคบแล้วก็ control ได้ง่ายครับ ผมก็ งัดทุกวิชาที่มีออกมาเลยครับ เพื่อที่จะ ทำเวลาให้นำคู่แข่งครับ ก็ วันนั้นเรามากันเร็วมากอย่างที่พี่ต่อบอกนะครับ มันจะมีช่วง speed limit เนี้ยครับ ผมก็เช็คเวลาแล้วก็ดูระยะทาง ตอนนั้นเราวิ่งมาสักประมาณ 40 กว่ากิโลเมตรแล้ว แล้วก็แต่ว่าเราใช้เวลาประมาณ 30 นาที ซึ่งในรถ cross country มันเร็วมากๆครับ ก็ผมก็มั่นใจแล้วว่าวันนี้เราต้องขึ้นนำแล้วก็นำคู่แข่งเยอะนะครับ ครับก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่เชียร์ทีม Mitsubishi Ralliart นะครับ ก็ปีหน้าแน่นอนครับ เราจะกลับไปทวงแชมป์ทั้งประเภทบุคคลและประเภททีมครับ
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับตั้งแต่ผู้บริหารมิตซูบิชิ ยันผู้ประกอบรถนะครับ รวมถึงสื่อมวลชนนะครับทุกท่านนะครับสื่อเพื่อนๆที่คอยติดตามในสื่อโซเชียลหรือสื่ออะไรต่างๆนะครับก็ที่ช่วย ให้แรงใจแรงเชียร์เรานะครับรวมทั้งติดตามรถคันนี้ด้วยนะครับหลังจากนี้นะครับก็ เราเปิดตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับเรามีเวลาเตรียมรถอีกนานพอสมควรนะครับเราก็จะดำเนินการ ให้มันสมบูรณ์ที่สุดนะครับรวมถึงอะไรต่างๆที่เป็นข้อผิดพลาดหรือว่ายังดำเนินการไม่ได้ในช่วงที่เป็น All New นะครับอย่างเช่นเบื้องต้นเนี่ยง่ายๆเลยก็คือที่เราไปแข่งเนี่ยพวงมาลัยเดิมนะครับ ตลอดการแข่งขัน 2,000 กว่ากิโลนะครับพวงมาลัยเป็นของเดิมนะครับเราแค่เอาไปคาดหนังครับอาคันธาร่า คุมแค่นั้นเนื่องจากว่าเป็นรถใหม่จัดคอพวงมาลัยยังไม่มีขายยังไม่มีผลิตนะครับรวมทั้งชิ้นส่วนอื่นๆก็ยังไม่มีผลิตเหมือนกันครับเนื่องจากเป็นรถใหม่นะครับตรงนี้ก็ขอฝากช่วยเชียร์พวกเรานะครับทีม Mitsubishi Ralliart ด้วยครับในปีหน้าครับขอบคุณครับ
ครับวันนี้นะครับ MG ในงาน Big Motor Sale 2023 นะครับ เรานำรถยนต์ครบทุกรุ่น ทุกระบบการขับเคลื่อนมาแสดงนะครับ พร้อมกับมีข้อเสนอพิเศษให้กับลูกค้านะครับ เริ่มจากรถยนต์ไฟฟ้านะครับของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษนะครับ มีระบบ Home Charger ฟรีค่าติดตั้ง แล้วก็ประกันภัย 5 ปี ประกันภัยแบตเตอรี่ 8 ปีนะครับ นอกจากนี้เนี่ยสองรุ่นเราก็คือตัว MG4 และ ZS EV ประกันภัย 3 ปีนะครับ สำหรับรถพลังงานทางเลือกแล้วก็รถสันดาปนะครับ เรามีดอกเบี้ย 0%นาน 48 เดือนนะครับ พร้อมกับรับประกันภัย 5 ปี แล้วก็ ระยะทาง หรืออย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนคือ 150,000 กิโลเมตรนะครับ นอกจากนี้นะครับใน รถยนต์อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของเราก็คือตัว MG4 นะครับ Fresh Pink นะครับเป็นรถที่เรา wrap สติ๊กเกอร์นะครับมา เรียกว่าตอบกระแสเรื่องของสีชมพูนะครับ โดยเรามีจำกัดให้กับลูกค้าขายให้ในราคาเท่าเดิม โดยไม่มีการเพิ่ม เรื่องราคาทั้งหลายนะครับ ก็คือมีอยู่ 8 คันเท่านั้นก็สำหรับแฟนพันธุ์แท้จริง ๆ ที่สนใจนะครับรถ Fresh Pink ของเรานะครับ ที่จะนำไปรถแล่นในท้องถนนในกรุงเทพและเมืองไทยของเรานะครับ สำหรับรถอีก 2 รุ่นนะครับที่เรามีในงานเป็น Hot Deal นะครับก็คือรถสีแดง Scarlet Red ก็คือตัวรุ่น HS รุ่น D แล้วก็ VS HEV ในรุ่น D เหมือนกันนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ ก็อยากเชิญชวนนะครับให้มา ชมงาน Big Motor Sale ในครั้งนี้นะครับ มาชมรถยนต์รุ่นต่างๆของเรา โอเคสำหรับเรื่องของ เรามีโปรโมชั่นพิเศษ ข้อเสนอพิเศษสำหรับลูกค้าของรถยนต์ MG ของเราก็คือนำรถเก่ามาแลกรถใหม่นะครับ เรามีส่วนลดพิเศษให้อีก 20,000 บาทในรุ่นMG5 ทุกรุ่น แล้วก็รุ่นของตัว ZS รุ่น V นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ มาชมงาน Big Motor Sale ในครั้งนี้ครับ
โอ้โห โอ้โหเอากลับบ้านแล้วเอากลับบ้านแล้ว ยังไงก็ต้องเอากลับเพราะว่าค่ายนี้คือเครื่องยนต์ Skyactiv ค่าย Mazda เนี่ยเขาจุดเด่นคือช่วงล่าง ไม่ว่าจะตัวเล็ก Mazda 2 ไปถึงตัวใหญ่ บอกได้เลยลองทดลองขับแล้วคุณจะติดใจ แต่ที่นี่มีหลายค่ายมานะมาแวะกัน จนถึงวันที่ 3 กันยายนนี้มาชมกันเลยอ่ะอย่าลืมแนะนำข้อมูลกันไปแล้วลองดู ที่นี่มีให้ทดลองขับด้วย มาจองคิวกับเจ้าหน้าที่ตามบูธทุกยี่ห้อเลยนะจ๊ะ เจอกันและขอบคุณที่ติดตามกันนะจ๊ะ โอเค เจอเทปหน้า
ค่ะก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับทริปได้ในสัปดาห์นี้ค่ะยังไงสัปดาห์หน้าก็จะเอาช่วงทริปได้ดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมกันต่อค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะ พักชมโฆษณาก่อนสักครู่ ช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวสารกันค่ะ
ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม ผ้าเบรกเบนดิก BMW สุนทรียภาพแห่งการขับขี่
ค่ะ มาอยู่กับเราสองคนกันต่อนะคะ ในช่วงของ Motor News ค่ะ Motor News สัปดาห์นี้มีอะไรมาอัปเดตบ้างคะแนน
มอเตอร์นิวสัปดาห์นี้นะคะก็รวบรวมข่าวสารกิจกรรมต่างๆของรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเอามาอัปเดตคุณผู้ชมกันเป็นข่าวสารอะไรบ้างนั้นไปอัปเดตพร้อมกันได้เลยค่ะ
มิตซูบิชิประกาศความพร้อมของทีม Mitsubishi Ralliart สู้ศึกการแข่งขันรายการ Asia Cross Country Rally 2023 ด้วยรถแข่งรุ่นใหม่ All New Triton Rally Car ทั้งหมด 3 คันในรุ่น T1 Mitsubishi จัดกิจกรรมทดลองขับ Mitsubishi Xpander และ Mitsubishi Xpander Cross ให้กับลูกค้าในงาน Experience Day Plus คันที่ใช่กับไลฟ์สไตล์ที่ชอบ ในช่วงวันหยุดรวมทั้งสิ้น 4 วัน 4 ภาค โดยส่งท้ายกิจกรรมความสนุกกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โตโยต้าแสดงความยินดีกับเด็กชายกันตพัฒน์ พันป้อม อายุ 10 ปี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนประถมศึกษาธรรมศาสตร์ จังหวัดปทุมธานี ได้รับการคัดเลือกเป็น Best Finalist จากผลงานรถดอกหญ้าพลังงานลม Dandelion ในการประกวดรุ่นอายุ 8-11 ปี โครงการ Toyota Dream Car Art Contest ครั้งที่ 16 ประจำปี 2566 จากจำนวน 782,852 ผลงาน 90 ประเทศ ทุกภูมิภาคทั่วโลก พร้อมเงินรางวัลทุนการศึกษา 3,000 ดอลลาร์สหรัฐ MG ยกระดับบริการหลังการขาย นำเทคโนโลยีสู่กระบวนการบริหารจัดการอะไหล่ กับการจัดส่งอะไหล่เร่งด่วน และการกระจายอะไหล่สู่ศูนย์บริการทั่วประเทศ ไม่เกิน 3 วันทำการ ด้วยระบบ Track and Trace ที่สามารถตรวจสอบสถานะ และติดตามอะไหล่จากคลังสู่ศูนย์บริการได้แบบเรียลไทม์ พร้อมขยายพื้นที่คลังอะไหล่แห่งที่ 2 ย่านบางนาตราด เพื่อเพิ่มพื้นที่การจัดเก็บได้มากกว่า 1 ล้านชิ้น กว่า 20,000 รายการ ครอบคลุมครบทุกรุ่นที่จำหน่ายในไทย Honda CR-V ใหม่ Generation ที่ 6 ได้ผ่านการรับรองมาตรฐานความปลอดภัยระดับ 5 ดาว จากการทดสอบการชนของ อาเซียน NCAP ซึ่งเป็นการทดสอบเพื่อวัดสมรรถนะด้านความปลอดภัยของยานยนต์รุ่นใหม่ที่วางจำหน่ายในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยคะแนนรวม 87.16 เต็ม 100 คะแนน และคะแนนในแต่ละด้านทั้ง 4 ด้าน จากคะแนนเต็ม 120 คะแนน Aston Martin เฉลิมฉลองการครบรอบ 75 ปี ของยนตกรรมสายพันธุ์ DB เปิดตัว Aston Martin DB12 เครื่องยนต์เบนซิน Twin Turbo V8 สูบ 4.0 ลิตร กำลัง 680 แรงม้า เกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน 3.6 วินาที ความเร็วสูงสุด 325 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Ford จัดโครงการ Ford Plus Innovator Scholarship 2023 ต่อเนื่องเป็นปีที่ 9 เปิดพื้นที่ให้เยาวชนร่วมประชันไอเดีย นวัตกรรม และการออกแบบสิ่งประดิษฐ์ ในหัวข้อ นวัตกรรมทางสังคม พลังบวก เพื่อยกระดับโลกให้น่าอยู่ ชิงทุนการศึกษาจำนวน 12 ทุน รวม 840,000 บาท OR เปิดตัว Explore Lifestyle Application ใหม่ ที่เป็นส่วนหนึ่งของการอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตนอกบ้าน ให้สะดวกสบาย ภายใต้แนวคิด Touch for More Life พบสิ่งที่ใช่มากกว่าที่เคย ตอบโจทย์การเดินทาง อาหารและเครื่องดื่ม โดยได้รวบรวมแอปพลิเคชันต่างๆ ของ OR ในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นบัตรสะสมคะแนน Blue Card Blue Connect e-Wallet และฟีเจอร์อื่นๆ มารวมไว้ในแอปพลิเคชันเดียว PTT Station เปิดตัวนวัตกรรมการชำระเงินค่าน้ำมันของลูกค้าองค์กร นิติบุคคลแบบไร้สัมผัส ผ่านระบบ Fuel and Go Plus เพื่อช่วยลดปัญหาการเติมน้ำมันผิดคัน ที่สามารถตั้งกฎการเติมน้ำมันผ่านหน้าเว็บ Portal ได้สะดวกรวดเร็ว รวมทั้งช่วยเจ้าของธุรกิจ ลดปัญหาทุจริตจากการเติมน้ำมัน ช่วยจัดการต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพ การจัดการค่าใช้จ่ายของธุรกิจให้ดียิ่งขึ้น เบนดิกจับมือกับทีม PT ประจวบ FC เปิดตัวทีมนักเตะไทยลีก และชุดแข่งประจำฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ที่บริเวณสะพานสราญวิถี อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยในปีนี้ตั้งเป้าจบฤดูกาล top 5 ไทยลีก ไทยฮอนด้าเปิดตัว New ADV 160 สีน้ำเงิน Pearl Bosphorus Blue มาพร้อมคอนเซปต์ Explore the Wild Urban มีทางใหม่ให้ท้าทายทุกวัน ออกแบบให้เป็นรถในแบบ SUV ขนาดแท้ เครื่องยนต์ ESP Plus 157 cc ระบบไฟแบบ Full LED รอบคัน และไฟ Daytime Running Light และเทคโนโลยีฟังก์ชันการใช้งานที่ให้ความสะดวกสบายรอบคัน Honda Racing Thailand พร้อมตัวแข่ง CBR Series โชว์ฟอร์มระดับท็อป ด้วยขุนพลนักบิดจากโครงการ Race to the Champion คว้า grid start อันดับที่ 1 ในการ qualify ทั้ง 2 รุ่นท็อป ด้วย Pole Position ของชิปนครินทร์อธิรัตน์ภูวพัฒน์กับรถแข่ง Honda CBR 1000 RRR เบอร์ 41 ในรุ่น Superbike 1000 cc SB1 Pro และมุก มุกลดาสารพืช กับรถแข่ง Honda CBR 600 RR เบอร์ 44 ในรุ่น Super Sport 600 cc SS1 Pro ของการแข่งขัน ORBRIC Superbike 2023 สนามที่ 3 ที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะก็อัปเดตข่าวสารจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วก่อนจะจากกันไปค่ะ สามารถติดตามรายการเราได้ทาง
3ช่องทางเช่นเคยค่ะ ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ Facebook Fanpage หรือว่า YouTube Channel ค่ะ
ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะพวกเราสองคนได้ใหม่ในวันศุกร์หน้า
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ